มาจากบ่อวินค่ะ
ทราบข่าวได้อย่างไรครับว่ามีกระพรุนสีที่
เมื่อวานนี้ไปเที่ยวเกาะเสม็ดมาค่ะ แล้วก็
ดูในทีวีค่ะ
ดูในทีวีแล้วเจอ เจอก็เลยขับต่อยาวมาเลยสองร้อยกิโล
อันนี้คือในช่วงวันหยุดยาวเลยมาท่องเที่ยวด้วยใช่ไหมฮะ
ไม่เราไม่ได้คิดวันหยุดค่ะดูเด็กๆจะเปิดจะจะเปิดเทอมจ้ะ จะเปิดเทอมก็เลยเลาะมาเนาะ จะไปหาดเล็กอีกหน่อยนึงอะไรก็ไม่รู้
นักท่องเที่ยวแห่ชมฝูงกะพรุนสีวันหยุดยาววันสุดท้าย แต่โชคไม่ดีน้ำขุ่นและลมแรงมีให้เห็นประปรายครับ เมื่อเวลา เก้านาฬิกา วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ที่บ้านคลองสน หาดทรายงาม หมู่ หก ตำบลแหลมกลัด อำเภอเมืองตราด นักท่องเที่ยวแห่ชมความงดงามแห่งท้องทะเลกันแน่นขนาดช่วงวันหยุดยาว โดยมีนักท่องเที่ยวจากต่างจังหวัดและในพื้นที่จังหวัดตราด พาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงถือโอกาสมาท่องเที่ยวชมความงดงามกระพรุนหลากสี ซึ่งในหนึ่งปีจะมาให้ยนต์โฉมกันสักครั้งในช่วงเดือนตุลาคมถึงธันวาคม แต่ในวันนี้โชคไม่ค่อยดีน้ำทะเลขุ่นและลมแรง จึงเป็นอุปสรรคในการมองเห็นและไม่ค่อยพบตัวเหมือนวันก่อนๆที่เป็นข่าว นายสัญญาบุญปรีไตเรือหมู่หก พานักท่องเที่ยวเที่ยวชมแมงกะพรุนหลากสีบอกว่าวันนี้มีไม่เยอะเหมือน สองสาม วันที่ผ่านมา เนื่องจากกระแสลมแรงมีคลื่นและน้ำขุ่น กระพรุนจึงไม่ค่อยขึ้นสู่ผิวน้ำ แต่ถ้าลมนิ่งๆน้ำทะเลใส ในช่วงเช้าๆ จะเห็นยาวเป็นแพหลายกิโลเมตรเลยทีเดียว
เพิ่งรู้ข่าวเนี่ยเพิ่งรู้ก็มาแต่เพิ่งรู้เมื่อวานนะเมื่อวานจะมาทีนี้พอดีไปกิน
เพิ่งจะดูข่าวไง
ค่อยนบไร้คนหน่อยนะ
เคยเห็นแต่ในรูป
อ่ารู้ช้าไปหน่อยอ่ะ
ค่อยนบไร้คนหน่อย
เห็นในรูปเห็น
โต
พอเขามาเที่ยวมาได้ในรูปแล้วมันเยอะไง พอมาดูมันจะมาช้ากว่าเขา
มันนี่น้ำใสอ่ะเนาะ
พอมันจะบางลงทุกวันเมื่อวานจะหนาวันนี้วันนี้จะบางลงจะบางลงทุกวัน
สาเหตุที่วันนี้มันน้อยเพราะอะไรครับ
มันก็ตายมั่งแล้วก็
แต่ลมด้วยมะเนี่ย
ไฟอะ
แต่ลม
แผลลมมันก็เปลี่ยนด้วยแล้วมันตายด้วยมันเกี่ยวกับหลายอย่าง
แรง
นายทัศน์จิตสถาพรประธานกลุ่มอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติบ้านสะพานหินหมู่ห้า ได้พาไปชมกระพรุนลอดช่องขนาดใหญ่ แต่ละตัวน้ำหนัก สองถึงสาม กิโลกรัม มีสีขาวขุ่น นักท่องเที่ยวสามารถจับได้โดยไม่คันมือ สามารถนำมาดองเพื่อรับประทานได้ เมื่อดองเสร็จแล้วขายกิโลกรัมละ ห้าสิบ บาท นักท่องเที่ยวสนใจต่างเลือกซื้อเพื่อนำไปฝากญาติพี่น้อง เนื่องจากสะอาดและมีราคาถูก
เขาเรียกกระพรุนอะไรครับ
กระพุนละช่อง
ใช่ที่ขายในท้องตลาดป่ะครับ
ใช่ใช่
ที่สีแดงๆนะ
สีแดงๆตัวใหญ่ๆนะแต่อีกอย่างตัวเล็ก นั่นเป็นกระพุนขาวอ่ะอย่างนั้น เขาก็ใช้ ฝาดดองเหมือนกัน
ด้านนายสมนึกหงวิเศษ รองนายกองค์การบริหารส่วนตำบลแหลมกลัดกล่าวว่า ชาวบ้านที่บ้านคลองสน หาดทรายงามหมู่หกแห่งนี้ มีรายได้เสริมจากการนำเรือออกมาบริการนักท่องเที่ยว ไปชมแมงกะพรุนหลากสี โดยคิดค่าบริการคนละ หนึ่งร้อย บาท เรือหนึ่งลำนั่งได้ประมาณ ห้าถึงเจ็ด คน แล้วแต่ขนาดของเรือ ทำให้มีรายได้ถึงวันละ สองพัน บาทต่อคน มีกลุ่มเรือที่คอยจัดคิวรับนักท่องเที่ยวจำนวน สิบสอง ลำ อีกทั้งยังจะทำเสื้อยืดที่ระลึกออกมาจำหน่ายอีกด้วย ในราคาตัวละ หนึ่งร้อยยี่สิบ บาท ซึ่งสร้างรายได้ให้กับชาวบ้านได้มีรายได้เสริมจากการประกอบอาชีพประมงอีกทางหนึ่งครับ
รวมๆสามร้อยกว่าคน วันแรกก็เจ็ดสิบฝ่านะฮะแล้วก็วันที่สองก็หกสิบกว่าคน
ของอร่อยของอร่อยเลยแมงกะพรุน
วันเมื่อวานสามร้อยฝ่า ก็รายได้เข้าสู่ชุมชน แล้วก็ จัดการเอง
ไม่มีน้ำจิ้มอ่ะ
ของชุมชนในหมู่บ้าน
ทำน้ำจิ้มเป็นใช่ไหมครับ
แต่ยังมีเสื้อจำหน่ายแมงกะพรุนอีกนะฮะเพื่อเป็นที่ระลึก
หักค่าน้ำจิ้มนะ
เรียกเสื้อแมงกะพรุนณแหลมกลัด
อย่าพูดอย่างนี้เดี๋ยวเขาลดราคาให้จริงๆนะ
ส่งเสริม ส่งเสริมการท่องเที่ยวตรงเนี้ยชาวบ้าน มีรายได้เยอะไหมฮะ
เอ่อชาวชาวบ้านเนี่ยโดยเฉพาะเจ้าของเรือน่ะลำหนึ่งก็ได้วันหนึ่งสองพันสองพันกว่าบาทประมาณนี้ฮะหลังจากที่ ทำรอบปูอวนปูแล้วเนี่ยเขาก็จะ เอาอาชีพนี้มาเสริมเป็นการท่องเที่ยวก็ช่วงประมาณสักสองเดือนกว่าๆหรือสามเดือนประมาณนี้